คุณพี่อะไรครับเนี่ยจะมาช่วยสร้างโรงเรือนพ่อเอก
อืมนั่นไงเตรียมมาแล้วกัน
เปิดแบบเปิดแบบว่าได้รอจังหวะให้เขา
อืม
คุณพี่แดง
ตั้งตัวเลย
ไม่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 เลยไม่เลย
ชื่ออะไรนะคุณพี่แดง
คุณพี่แดงใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
อธิษฐานต่อหน้าประธานเดี๋ยวเราค่อยไป
ม มองกล้องหน่อยครับมองกล้อง
เอาไปมองกล้องอะมองกล้อง
ค่อยไปรับตรงหน้าพระเอกก็ได้ค่ะ
ครับผม
ไปคุณพี่แดง
อ่าพี่แดงช่วยสร้างโรงเรือนพ่อภัยกระชัยนะครับ
จะได้ส่งให้ประธาน
วิโอเหรอ
ไม่ภาพนิ่งเฉยๆนั่นแหละส่งให้ประธานเฉยๆ
โอ๊ย
ไม่ตอนตอนที่รับมอบ
รักของเขา
แล้วอันนั้นที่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 
ตั้งใจ นี่เราก็มีบุญพาเข้ามาสักที
อืม
สาธุสาธ
ใส่ไปในพานนี้เลยุใช่ไหมคะ จ้า
ครับผม
อันนี้คือเป็น
พี่แดงเอ่อช่วยเอ่อสร้างโรงเรือนกับพ่อภัยกระชัยสองพันบาทนะครับ รับทราบนะครับ
ตั้งใจมาจากบ้าน
อืม
คิดว่าได้เจอคุณธนบดีรอบนี้
อันนี้เป็นของที่ระลึกให้นะคะ
สาธุค่ะคุณพี่แดง
เป็นเหรียญทองคำที่ปลุกเสกพกติดไปมาแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่และหลังก็เป็นพระพลอยกระชัย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคนนำตัวเหมือนกัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอาขึ้นพัน
เอาถ่ายรูปยังอ่ะ ถ่ายรูปยัง
ถ่ายไปแล้ว
เพราะเออนั่นพี่เอาไปรอบที่แล้ว
เอาถ่าย
พี่ก็ใส่พันถวายทุกวันพระอยู่
นี่ไง จ้ะ สาธุนะคะ เดี๋ยวน้ำดื่มก็หยิบได้นะคะ ตรงถังสีส้ม
เอ่อพี่แดงมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ มาจากรังสิตค่ะ
จากรังสิตนะครับ
เอา
แล้วก็เพื่อนๆ
เอาน้ำมาทำ
เอากับ
ไอ้นาย
ทำบุญที่นี่
เพื่อน
ย่นน่ะเหรอ
สิบแพ็ค
อ๋อสิบแพ็คเลยใช่โอ้สาธุสาธุนะครับ
ตัวนายย่นน่ะเหรอ
ค่ะ
มีพี่คนไหนมั่งเนี่ยแนะนำตัวเอง
คนนี้
ๆนี่
นี่
เอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่แอมค่ะ
พี่แอม
พี่แยม
โอ้พี่แยม โอ
ชื่อแยม้
ย
ชื่อแยม
โอ้ดาราดิดารานี่ คุณแยมนักข่าวนักข่าวนักข่าว ชื่อเหมือนกันนะ
อ่า
ครับผม
มีไปแล้วบ้าง
คุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อฝนค่ะ
พี่ฝนนะครับ คุณชื่ออะไรครับผม
พยาบาลสาว
ชื่อบวยหูเยอะแยะ บวย
ชื่อบวยเอ่อพยาบาลสาว
นางบวย
นะพี่ผู้ชาย
ครับเคนครับผม
คุณเคน เคนธนเดชนะครับ ผมมาแล้วมาแล้วนะครับ ที่ช่องของ Channel นะครับ ผม
น่ะ
ช่อง Channel
มีพี่อุ้มเล่นทุกวันไอ้นายย่น
ของ Channel นะครับ เคยติดตามช่องของ Channel ยังเนี่ย พี่แดง
ติดตามมาตลอดรู้ทุกเรื่อง
ติดตามหน่อยดูเรื่องนี้ FC ตัวจริง
แต่ไม่เคยเม้น
อืม ไม่เคยเม้นใช่ไหม
ค่ะ
คนนี้เขาเป็น FC ค่ะ
อืม
ถ้ารับพนักงานนี่คือทำงานได้เลย
นี่มารอบที่สองแล้ว
โอ้เหรอ
รู้ทุกเรื่อง
อืม
ดูทุกเรื่อง
อืม
รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับพ่อพาย
ครับผม
ที่ไร
มารอบสองแล้วบอกดิ
ครับผม
อืม
มารอบสองแล้วค่ะ
มารอบสองแล้ว
อ๋อมารอบสองแล้ว
มันฝนจะตก
นี่คนเนี้ย
อ่าวัน
อยากเข้ามาจับตัวพ่อพายก็เลยไม่ได้เลย
โอ้วันที่เก้าได้จับครับ
อืมเขาไม่ได้มาแล้ว
เอาพี่ก้าวยังไม่ว่างไง
เออวันนี้
งานไม่ว่าง
วันนี้ช่างก็อยู่บนหลังคาอยู่
อืม
น้ำมันน้ำมันซึมได้
ช่างอยู่บนหลังคา
ไอ้ไอ้ขวานช้างกลาย
เลย
เพราะว่า
ไปเป็นช่างแล้ว
เพราะว่าเราเคยเข้าแล้ว
เนี่ยค่ะ ตรงขมับอะจะมีซึมๆออกมา
อ๋อ
อืม
จับไม่ได้เข้าไม่ได้
อ๋อ
ได้ค่ะ แต่เรามองไม่ออกเฉยๆนะว่าแบบเขาสื่อ
มันจะซึมมันแบบซึมแบบน้อย
อืม
นี่หน้าจอก็เป็นรูปพ่อไผ่
อืมนี่เลย อ๋อ
แน่โชว์เลย มารอบที่แล้ว
ๆ เมื่อวานอะเมื่อวานอะเนาะ
ได้ของที่
เออ
เห็นชัดเลย
ระลึกยัง ได้ของที่ระลึกยัง ได้แล้วนะ
หน้าจอยังขึ้นภาพพ่อไผ่
นะ
ที่มารอบที่แล้วเราได้จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ร่วมสร้างโรงเรือนพ่อพายแล้ว ให้ตะกรุดขมักสักดอกหนึ่งถือกล้องไว้รอเดี๋ยวไปเอาก่อนถ้างั้นถ่ายพี่เขาหน่อยคุยกับพี่เขาหน่อย
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ยังยังถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายไว้
ยัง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 
พูด
กลัวจะแย่งพูดเลย
อันนี้ผู้ยึดกล้องค่ะ ยึดช่องพี่ก่องนะคะ นี่ค่ะผู้สร้างโรงเรือน
เห็นว่าทำบุญสร้างโรงเรือนวันนี้ก็เลยตั้งใจมารอบที่สอง
วันที่เจ็ดจะเอารถเคนมายกขึ้นค่ะ ส่วนวันที่เก้าจะทำพิธีใหญ่คือให้พ่อพายเข้าเจิม
คือเจิมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาเข้าไปหลักเจิม
ตั้งใจคิดว่าอะไรนะ จะมาชิมกาแฟขี้ช้างด้วยแต่ยังไม่เสร็จ
วันที่เก้าเปิดพร้อมกันหมดเลยค่ะ
หนู
ค้างไปก่อน
วันที่เก้า
กินขี้ช้างไปก่อนแล้วกัน
กาแฟ กาแฟยังไม่มี
กาแฟยังไม่มี
จะไปกันตามหลัง
น่าจะได้มารอบสามบอก
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกตอนเนาะ
แล้วก็มีงานใหญ่วันที่ยี่ห้ายี่ห้าก็เป็นวันเกิดของหลวงปู่ค่ะ
อืมหลวง
ย้ายย้าย
ย้าย
ปู่
ยี่ห้าเดือน
พ่อ
พ่อพายใช่ค่ะ
นี้เหรอครับ
ย้ายพ่อวันที่เก้านี่คือเหมือนขึ้นโครงทำเจิมเสร็จเรียบร้อย วันที่ยี่ห้าคือพ่อพายย้ายเข้าหลัก เป็นวันเกิดของหลวงปู่ด้วย
อ๋อคริสต์มาสพอดี
นั่นก็งานใหญ่พอดี
ใช่ ใช่งานใหญ่
งานใหญ่เราเข้าไม่ค่อยถึงหรอก
ปลายปีแล้วพวกเราแบบไม่ค่อยว่าง
อืม เรา ทำงานเราไม่ค่อยได้หยุด สักวันหนึ่งฉันจะพาเธอมาแตะต้องพ่อพายให้ได้
ก็ไม่รู้อีกอะเนาะ นะโอ้
รูปตัวพ่อพายอีก
ไอ้วันที่ยี่ห้าก็ยังไม่รู้พ่อจะไหลอีกไหม
เดี๋ยวมาใหม่
ใช่
ยี่ห้างานใหญ่ไม่เราไม่น่าจะได้เข้าใกล้หรอก
หมายถึงพระเอก เพราะว่าเหมือนท่านจะมีสัญญาณเตือนแบบไม่
ถ้าเรา ถ้าเรามาเราจะมาวันธรรมดาแบบเนี้ย
ระวังตัวเอง
คือเราหยุดวันธรรมดา
ใช่ ถ้าวันบันงานน่ะ สังเกตน่ะ ท่านจะเตือนเหตุ เพราะว่าเราไม่รู้คนมาดีไม่ดีเนาะปะปนมา
มาแล้วมาแล้ว
ท่านก็เลยเหมือนแบบป้องกันตัวแล้ว
ของดีของดี
มาได้ของดี
นี่คือตะกรุดขมักพ่อเอก มีทรายลงนอน มีขมาก แล้วก็มีขนพ่อเอกนะ ให้สำหรับคนที่มีอุปการะคุณสร้างโรงเรือนพ่อเอกนะครับมอบให้พี่แดงเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมสาธุสาธุ
อ๋อคืออย่าไปใส่พานรวมกันหมดเลย
เป็นเมตตามหานิยมพกติดตัวเป๋าใส่กระเป๋าสตางค์ด้วย
แล้ว
อย่าไปใส่ในหิ้งมานะ
อ่า
เอาเหรอ
ต้องพกติดตัวมันจะได้เป็นเมตตามหานิยมค้าขายเจริญก้าวหน้า
อืม เพราะว่าคำหมากอะ
ที่ได้ไปเอาไปใส่พานแล้วก็บูชาวันพระ
โอ้โหพานก็อยู่ในพาน ก็อยู่ในพานนั่นแหละต้องพกติดตัวพกกระเป๋าพกตาตัง
งั้นใส่กระเป๋าเลยค่ะใส่ตอนนี้เลยค่ะไม่รอค่ะ
และยิ่งยิ่งที่มี
จะได้
เฮงเฮงรวยๆ
หางพระเอกอะติดตัวไว้ยิ่งดีนะคะ
อ่า
เพราะว่าหางเขาจะกันพวกช่วงเราดวงตกอะไรเงี้ยเขาจะพยุงเราด้วย
ส่วนส่วนมากจะใส่พานแล้วก็จะขึ้นของวันพระ
กันคุณใสด้วยนะ อ๋อก็ดีอยู่แต่เป็นมงคลในบ้าน แต่เราไป
ก่อนก่อนน่ะ พี่ห้อยตะกรุดแล้วเปลี่ยนมาห้อยเนี่ย
ไปเดินทางไปจะเป็นเมตตามหานิยมติดตัวเรา
แล้วมีหาง
อ๋อ
โชค
หนู
แต่ทำมาอันนี้
ดี
หนูห้อยแต่หางอย่างเดียวเลย
เป็นธรรมะ
โชคดี
ไม่มีนะ มีน้อยมาก
จากแต่ก่อนนะไม่มีไม่มี FC เมตตาอยู่นี่เห็นไหมหลัง
ผมทำได้แค่ ห้าสิบเก้าดอก
อ๋อ
หลังบ้าน
หนึ่งหนึ่งจำนวนนั้นอยู่ในนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วคุณธนบดีจัดทำให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วคำหมากค่ะ ตั้งแต่อยู่กับพระเอกมาเนี่ยไม่เคยเห็นท่านคายเลยเพิ่งคายเมื่อรอบก่อนแค่กำปั้นเล็กๆเนาะแล้วก็มาแบ่งกัน
น่ะ นั่นแหละแบ่งกัน
ตั้งแต่อยู่กับพระพายมา
คนไหนมีความคิดทำอะไรก็เอาไปทำผมก็ได้ทำตะกรุดเนี่ยแหละไว้แจก
อันนี้ก็พกติดตัว
วันนั้นคายนี่กล้วยไม่ได้กิน
คำหมา
ทำมา
คำมา
แต่เคี้ยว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 
คือคือ คือครั้งแรกที่ที่ที่ขายของพ่อเอกนะครั้งแรกมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งก่อนนั้น คือมันมีจิ้งหรีดแล้วค่อยขายออกมา
อืม
แต่นี่ขายเองแล้วให้คุณธนบดีแล้วทุกในอุ้มออกไป เราเห็นแล้วเราจ้องไปแล้วตึมๆผมมันอยู่ฝั่งนู้นแบ่งแบ่งแบ่งนิดนึงอะก็ได้คนละนิด แบ่งกันทุกคน ผมก็ได้ทำตะกรุดมาแจกเพื่อนๆนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ พี่แดงนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมพ่อเอกนะครับ
ค่ะ
ผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับหน่อย อืมสมองไม่สั่งงาน
สมองไม่สั่งงาน คนขับรถก็เริ่มมึนแล้ว
อะมองกล้องมองกล้องทุกคนอะเขาทุกคนเข้าไปด้วยนะเข้าไปด้วยนะทุกคนนะ
อ่าเลี้ยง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 
อะพ่อเอกเดี๋ยวอ่า พี่แดงไม่เห็นเลย
ครับต้องหน้า
อ่าอ่านั่นเนี่ยโอ้โห มองนะหนึ่งสองอ่า ยกสูงจะได้เห็นช้าง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนนะครับ
ค่ะ
กล้องเรากล้องเรา
อ่า
ลงโซเชียลเลย อะพ่อเอกเออพ่อเอกจะหลับ
นู่นหันไปมองนู่น
หนึ่งสองสามดูนะครับหนึ่งสองสาม
ทำฟอร์มพระเอกทำฟอร์มเห็นจับตัวเอง
โอเค
ครับผม
พ่อเอกกลับแล้วนะ
จับแล้วนะ
เนาะ
คือขอเหรอ
บายบาย
กุ๊กกุ๊กเลยกุ๊กกุ๊กเลยก็
ขออาหารอีกแล้วอาหารหมด
ก็
ขอบายบาย
อาหารหมด
พระเอกชอบกิน กินตื่นมาก็กินเลย กินเอาจนหลับ
บ๊ายบายเดี๋ยวมาหาใหม่นะแค่ถ่ายหรอกเยอะแล้วใช่ไหม
กินไปด้วยก็จะนอน ไปแล้วหาลูกไกลลูกไกล
โอเคขอบคุณครับพี่แดงครับ
ได้
ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
ค่ะ
ครับผมครับผม
สบายเอาเอาเอาไว้เลยสิเขาจะบ่ได้แล้วเนี่ยทุกของอยู่หาสิ่งอื่นคนละหลอดเป็นใช่ไหมตั้งหลอดอื่น
ไปไทยอะ
โอ้นี่บ่ยังไงทราบว่าได้เฮ็ดแต่ว่าเกิดเลย.